Patience, so won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันทิพย์แล้วจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังถารถเบนซ์อยู่พี่น้อง รถเบนซ์เปิดประทุนมา ตอนนี้ยังมาไม่ได้เปิดประทุนเริ่มปิดฝนตกข้ามมาแล้วพี่น้อง ป้าเสร็จเดี๋ยวเอาของไปถาก่อนป้า
ครับ
ไปเออแน่นสามเออแน่นมาข้างหลังเออ
มาแล้วครับ
ใช่รถมาแล้วสิ
ทำทีมโดยใส่รถคือมารถสิมา
โอ้แป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วรถ ว้าย โอ้ คนจะเป็นใจพี่น้องจ้า ก็เสียวเขาให้จังไหนนี่
ได้ มา
โอ้ยโคตรพ่อพี่น้องรถ สุดยอดเลยว่ะ
ถ่ายรูป
เป็นแดงมีความพร้อมแค่ใดครับมื้อนี้
100%
100% นะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางกันแล้วเนาะ
แม่มาก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวว่าจ้า
ไปไหนเอ่ย
ไปส่งก๋วยเตี๋ยวค่ะส่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไปจ้า
สามค่ะ
สามเลยบ่
สามเลยสามมาเลยเลยจะเลื่อนลุงเรื่องเด้อผู้ไปแจกผู้ทำบุญเด้อค่ะเด้อจ้า
พี่เมย์
เออจากพี่เมย์บ่ จะเลื่อนลุงเรื่องเด้อลูกเด้อหาเงินหาข้ามให้ร่ำให้รวยอย่าทุกข์อย่าจน
ครับผม
ให้พ้นจากโควิดต่างๆนะลูกเด้อให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ
สาธุครับสาธุน้ำกันครับพี่น้องไปเฮ้าบ่เนี่ยเอาไปจอดน้ำกันครับ
ไปจะย่างเหรอ ไปค่ะไปพี่น้องเอา เขาซอยนี่นะจ๊ะ สอง อ้าวอันนี้บอกน้ำบอกคนน้ำ
จ้า เอาของสายบุญของมันคุณพี่เม่ด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลปลื้ม
เฮ้ยลืม
ไปต่อไป
ลูกใครว่าไม่ได้เอาดอกโอ้ยเอาตัวเอาตัวของอันนี้ไหมครับของอันคุณแม่นะคะ
อ๋อขอบคุณครับถือดีๆลูกถือดีๆเมื่อนี้วันอย่างน้อยนี่เนาะ
ครับ ขอบคุณเพชรน้ำตาลค่ะให้เพชรละลาด้วย
ถูกหวยเด้อ
จ้า
โอ้ยยังไทยออกกล้องเลย
ไปไงมาก๋วยเตี๋ยว เอาบุญมาฝาก
อยู่ไกลจักหน่อยครับพี่น้อง
เอาบุญมาฝากค่ะ อันก๋วยเตี๋ยวเจ้าแจกข้างแจกที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะระวังเฮียนะโควิดโควิดโควิดแจกข้านแจกบุญ
มันหมานพร้อมครับมื้อนี้
มันหมานถือเลขถือหวยน้ำกันจ้า จ้า
นะคะ
ลายมา
ขอให้ ร่ำรวยๆค่ะร่ำรวยๆค่ะ เอามาให้คุณทวด
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงมาเปิดแล้วเนาะ
เป็นไงบ้างมามีเย็นดีไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะ สนุกมากเลย
ลูกเต้าอัน เพิ่นอันเอาอันเฮ็ดอันของมาฝากก๋วยเตี๋ยวมาฝากจ้า
โควิด
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายอยู่ไหมคะ คุณยายขออนุญาตเด้อจ้า อันขออนุญาตขอบ้านคุณยาย เอาก๋วยเตี๋ยวมาแจกคุณแจกข้าวจากคุณยายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแจกจ้าแจกค่ะคุณยายเอาน้ำกันจากกระเจ้าเองค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าจ้า จ้าคุณยายกินก็ตำบักหุ่งพี่น้อง ขอบคุณค่ะจ้าจ้า จากพี่เมย์นะคะพี่เมย์จากญี่ปุ่นค่ะ
จากญี่ปุ่นค่ะ
ร่ำๆรวยๆนะคะ
ค่ะสาธุ
โอ้ยมันสายสวนมาจากไหนเนาะ
มาพี่ทิพย์เร็ว
อันนี้ บ้านของแม่บ้านไฮโซเขานะคะ
ข้างบ้านนี่ได้ยินแต่ว่ามาเอาก๋วยเตี๋ยว
ครับมาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกไส้ผู้ใหญ่เพิ่น
ใช่ผู้ใหญ่ครับ
หาปลามันมันยังบ่
โอ้เด็ดตัวเดียว
อยู่กับน้องบ่
เว้ยบ่อยู่บ้านได้เครียด
เออเอาไว้ให้น้องกินน้ำ
ครับ
จ้า
ไป มาเอาละ
เปิดแล้วลูกเปิดกว้างๆลูกเปิดกว้าง
ครับก่อนครับก่อน
ครับแม่มันจบ
เห็นตรงมือไวๆไปเลย
ขอบคุณแจกจ้า จ้าแจกก๋วยเตี๋ยวจ้า FC มันฝากมาจากเมืองเจแปนจากพี่เมย์จ้าคนนี้เฮ็ดบุญจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
ไปนี่แล้วไป
โอ๊ยหัวน้ำตาไหลมา
โอ้ยคุณยายไปไหนคะ จ้า มารับบุญกับหลานเนี่ย หลานหน่อยมาให้บุญนั่งค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ค่ะ ใจบุญเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่น มาเฮ็ดโรงทานค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆละ
จ้า จ้า นะคะ
เดินหลังนี้คนนั้น เพื่อนเรานี่เพื่อนเป็นยังไงพี่น้อง
เพิ่นนั่นเพิ่นตาบอดนะคะแบบว่าเฮาก็อยากเฮ็ดมาให้เพิ่นในช่วงนี้ค่ะเพิ่นเอาไปใส่บ่ได้เฮามาส่งถึงบ้านนะคะ
เขาอยู่บ่ล่ะ ไปเบิ่งดู
นะคะ นะคะ มาเอาของจากเพิ่นแม่เพิ่นเอาของมาแจกค่ะ ค่ะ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 
รู้แล้วครับรู้แล้ว
มีผู้บ่ แม่ตุนค่ะแม่ตุน แม่ตุนเอาของมาแจกค่ะ อันร้านเพิ่นอันเป็นโรงทานค่ะเพิ่นอันเอาของมาแจกอันถึงจากนี้เด้อค่ะ เนี่ย แม่ตุนค่ะ
แม่ตุนแม่ไม้
ถือดีๆนะคะถือดีๆเด้อฮ้อนเด้อค่ะเด้อแม่พัดบ่อยู่มันบ่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเอาปิดประตูเด้อค่ะเด้อจ้า
อยู่มีแห้งเด้อ
ค่ะโอซาทูสมพรปากค่ะ ค่ะ
กัดไปด้วยนะกัดโลดกัดโลดกัดโลด
เลี้ยวหัว
มันมี มันหนักเลยสิเนาะ ว่าไงเซยยายพร หน้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพื่อนไปนั่งสวีวิทวิวกันเนี่ยค่ะ
เออมันก็เป็นนั่งสวีทอยู่หันเอียงโอ้ เอานั่งสวีทที่นี่
ขายก๋วยเตี๋ยวบ่ออกเลยเอามาขายถึงบ้านจ้า
เดี๋ยวมาฝากค่ะ อ้าวไม่ยังคือมาฝาก
เดี๋ยวมาฝาก
เสียงหมดอ่ะค่ะ
อันนี้จากพี่เมย์เมืองเจแปนทำโรงทานให้ทุกคนกินนะคะประสบโควิดออกมาเมื่อไหร่ก็เลยมาส่งค่ะ
เบอร์ 1แล้วค่ะ
ค่ะเบอร์ 9เบอร์ 9
เบอร์ 9
เบอร์ 8ค่ะจ้าเบอร์ 8ค่ะ
มีแห้งเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
ถูกหวยด้วยนะ
ถูกหวยด้วยถูกหวยด้วย
เจแปนเพิ่นเฮ็ดโรงทานมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ผู้เฒ่าหอดบ้านหอดซองค่ะ จ้า จ้า
ถูกมีคนทำน้ำตู้แม่อยู่มันยืนก็ปูก็ยานี่เด้อ
สาธุ ขอให้พ่อนั่นกลับไปหาทวดคือกันเด้อค่ะ จ้าดีตัวให้พ่อเด้อ เอาไปเฮ็ดงานก่อน ค่ะเอาก๋วยเตี๋ยวมาแจกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้อยู่เมืองไกลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป ไปใส่บ่ได้ขาเราบ่ดีจ้ะ
ขาผมพอดีค่ะ
ก็จะเลือกแจกคนที่คุณยายที่ออกบ้านไม่ได้
เนี่ย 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 คนอยู่ข้างนอก แม่มันอยู่ข้างนอกแต่มันอยู่ข้างนอก ค่ะ อัน คนเฮ็ดโรงทานเนี่ย
โรงทานจ้า
คนเฮ็ดโรงทานอัน บอกคนนี้พี่เมฆค่ะพี่เมฆแม่เจแปนเพิ่นอยู่เมืองนอกกันแม่เพิ่นให้อันเอามาของให้เฮ็ดให้ทานแบบเพิ่นให้มาเฮ็ดบุญให้ผู้เฒ่าไปบ่ได้มาบ่ได้นะคะเพิ่นมีโควิดนะคะ จ้าจ้า
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆด้วยล่ะเด้อ
ครับผม
นี่เราก็เลี้ยวไปพุ่น เนี่ย เฮ็ดโรงทานมา ฝาก ค่ะผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองเจแปนเพิ่นให้เฮ็ดโรงทานมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ให้พรแล้วได้ไหม
ค่ะ
เย้อีแม่ผู้ใดแล้วถามกล้องแม่เว้ยใส่กล้องแม่แม่
เพีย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 
เว้ยใส่กล้องลูกแม่ผู้ใด
ให้ใส่กล้องลูกเด้อ ค่ะให้พรเพิ่นได้ยาเด้อ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าไปละ ค่ะสาธุสมพรปากเด้อค่ะ
แม่เกียงน้ำแน่
แม่ แม่เกียงผู้ละถุง
แม่
เดี๋ยวจ้า เจ้าเห็ดลงท่านจ้า
เออ
มาเอาก๋วยเตี๋ยวไปกินเที่ยงจ้า
มาเอาก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แม่หัวหน้าเลยโอ้ยมาเยอะแยะเลย มาพี่
อันเดียวแม่ใหญ่
กัดบ่บ่กัด
กัดก็จะแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาออกก็จะเอาก็เอาแน่จ้า
ก๋วยเตี๋ยวคนเรียกเวลา
จ้า
จ้าเชะเชะ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อทำมาค่ะคุณเด้อลูกจ้าสาธุ
จ้า บอค่ะบอ ลูกหลานที่คนอยู่เมืองนอกนะคะคนไหนมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแจกผู้เฒ่าค่ะโอ้ค่ะคนไหนมาแจกผู้เฒ่าสายบุญเพิ่นค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มาจ้าจ้าโอ้ยบ่ได้ตุน
จ้าจ้า
ดีแท้
ค่ะผู้ดีใช่ป่ะดี
เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวให้เราเนี่ยพ่อใหญ่มาก๋วยเตี๋ยว อันแจกข้ามจากพี่เมย์จ้าแจกข้ามเมืองนอกค่ะ
โรงทานมาแจกค่ะ อันที่แม่อยู่อันเมืองเจแปนเพิ่นเฮ็ดอันโรงทานมาแจกผู้เฒ่านะอันบ้านเฮานะคะ
ขอบคุณเด้อล่ะเด้อเอามาส่งความ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปสุขดีเด้อลูกเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวลูกมา
นี่ลูกค้าประจำได้นี่
ประจำ เอาก๋วยเตี๋ยวเร็ว
เลิกสองชุดสุดท้ายพี่น้องจ้าถ้าจะไว้ว่าบาทเท่าไหร่จ้า
ครับผม
จ้าอันนี้เป็นคุณน้องน้องไปซื้อมดมือมดเม็ดพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
คิดแล้วเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแจกลูก ญาติเด้ เอาไปไล่ไปใส่ เอาอยู่ผู้เดียวจังได้อีพ่อเด้ ลูกหลานทางเมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแจกผู้เฒ่าจำได้บ่จำจุนได้บ่เนี่ย บ่ได้มันบ่โอ้ยไปบ่ได้ตาบ่ดีมันบ่อีเพิ่น หนูเอาก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดอันทั้งร้านมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาให้มาแจกผู้เฒ่าไปบ่ได้มาบ่ได้ ผู้ใจบุญทางเมืองนอก จ้า บ่ สั่นอ่ะดีมีแห้งพอเมื่อกันเด้อฮะ
ครับผมนะตุนคนนี้ก็เป็นผู้ที่อยู่บ้านนี่นะครับเพิ่นก็เลยรู้จัก
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
ครับผม
พี่น้องจ้าคลิปก็ปิดคลิปอยู่บ้านเพิ่นเลยนะจ๊ะพี่น้องพอหมดแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งแบบคือจังอยู่ในเหตุการณ์น้ำเฮาจริงอ่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญกุศลกันทั่วหน้าเอฟซีทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนโอ้ย
สิวิ่งแม่ยังไง
ที่สำคัญก็ขอบคุณพี่เมย์นะคะขอบคุณพี่เมย์จากแดนปาดีบ
แดนปาดิบครับ
จากญี่ปุ่นนะคะขอพี่เมย์เจริญรุ่งเรื่องคลิปสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างคลิปนี้ภารกิจนี้เขาจบไปแล้วเมื่อวานก็จบไปแล้วเหลืออีกภารกิจหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย